โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTon Graphic เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนในการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ เราจะไม่พูดมากให้เสียเวลานะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้เรากดเข้ามาที่ Google Chrome ปึ้ง จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า youtube ดอท คอม นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดไปได้เลย เมื่อเข้ามาหน้านี้ให้เรากดไปที่จุดไข่ปลาสามจุดด้านบนขวามือนะครับ แล้วให้เรากดไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ต่อมาครับให้เรากดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ ด้านบนขวามือนะครับผม จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ YouTube Studio ครับ ในเมื่อเข้ามาหน้านี้ให้เรากดเข้าไปที่รูปตัว S นะครับ ถ้าหากว่าเครื่องของใครไม่ขึ้นรูปตัว S นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วจะมีหัวข้อว่าการสร้างรายได้นะครับผม ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นจำนวนผู้ติดตาม แล้วก็เวลาในการรับชมแบบสาธารณะนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็เวลาในการรับชมแบบสาธารณะครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะครับผม ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่กด Subscribe ให้นะครับผม ที่กดซับให้นะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม จากนั้นให้เรากดเข้าร่วมได้เลยครับ เขาก็จะพาเราเข้ามาในหน้าการสร้างรายได้ของช่องนะครับผม ซึ่งมีอยู่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เราอ่านข้อกำหนดโปรแกรม partner ของ YouTube นะครับผม ขั้นตอนที่สองก็คือลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdSense นะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือรับการตรวจสอบนะครับผม โอเค เรามาทำข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เริ่มต้นนะครับ กดเข้ามาแล้วเขาจะให้เราทำความเข้าใจนะครับ ข้อกำหนดของ YouTube นะครับ เราก็อ่านไปนะครับ ถ้าใครไม่อยากอ่านตอนนี้ก็สามารถแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปอ่านทีหลังได้นะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างสุดจะมีหัวข้อให้เราหมายติ๊กถูกนะครับ ติ๊กเสร็จแล้วให้เรากดยอมรับข้อกำหนดนะครับ ด้านขวามือนะ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ หลังจากขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็มาเริ่มทำขั้นตอนที่สองกันเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เริ่มต้นเหมือนเดิม หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเรามีบัญชี AdSense แล้วหรือยัง หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วจะมีสามหัวข้อนะครับให้เราเลือก ถ้าใครมีบัญชี AdSense ก็เลือกบนสุดได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีก็เลือกข้อที่สองนะครับถ้าหากว่าเราไม่ทราบก็กดไปที่ฉันไม่ทราบนะครับ ผมก็จะเลือกฉันไม่มีบัญชี AdSense นะครับเมื่อเลือกแล้วให้เรากดเข้าไปที่ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ จากนั้นทาง Google จะให้เราเลือกอีเมลช่อง YouTube ของเรานะครับเพื่อสมัครบัญชี AdSense นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับเว็บไซต์ของคุณก็เขาจะใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็ให้เรามาติ๊กตรงที่ให้เรามาติ๊ก ในหัวข้อบนสุดนะครับใช่ส่งข้อความช่วยเหลือและคำแนะนำด้านประสิทธิภาพสำหรับ ฉันโดยเฉพาะนะครับติ๊กไปเลย เมื่อติ๊กแล้วนะครับให้เรามาเลือกประเทศของเราด้วยนะครับให้ใส่ประเทศไทยนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้เรามาติ๊กตรงนี้ใช่ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงแล้วนะครับติ๊กถูกไปจากนั้นให้เรากดสร้างบัญชีได้เลย ก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าไม่เด้งก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเด้งขึ้นมาเราก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเขาจะให้เรากรอกข้อมูลที่อยู่ของเราลงไปนะครับชื่อและนามสกุลใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับบรรทัดที่หนึ่งให้เราใส่บ้านเลขที่ ถนนซอยหมู่บ้านก็คือที่อยู่ของเรานะครับใส่ให้ถูกต้องนะครับบรรทัดที่สองจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับชานเมืองเขตนะครับเมืองก็ใส่แขวงจังหวัดรหัสไปรษณีย์ เบอร์โทรศัพท์ให้เราใส่ให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่ทาง AdSense จะส่งจดหมายพิมพ์มาให้เรานะครับหลังจากที่ใส่ครบแล้วนะครับให้เรากดส่งได้เลย จากนั้นเขาก็จะให้เราเปลี่ยนเส้นทางนะครับเราก็กดเปลี่ยนเส้นทางไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนที่สองของเราก็อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับเราก็รอทาง Google AdSense ตรวจสอบนะครับ ในการตรวจสอบก็จะใช้เวลาอยู่หลายวันนะครับเขาจะระบุให้เราทราบก็อ่านดูได้นะครับผมหลังจากที่เราได้ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับเขาจะแจ้งอีเมลมาให้เรานะครับว่าสวัสดีบัญชี AdSense ที่เชื่อมโยงช่อง YouTube ของคุณได้รับการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่สองของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับขั้นตอนที่สามเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือ ทาง YouTube จะตรวจสอบให้เราเองนะครับ ว่าเราเคยทำผิดกฎอะไรหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราไม่เคยทำผิดกฎของ YouTube นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับผม ถ้าหากว่าเราทำผิดกฎของ YouTube อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะตรวจสอบ นานหรือเปล่านะครับก็รอจนกว่าเขาจะตรวจสอบเสร็จนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะหยุดไว้ตรงนี้นะครับผมหลังจากที่ผมได้รับการอนุมัติเสร็จแล้วผมจะมาอัพคลิปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ